เลิกกังวล เลิกทรมาน เลิกคิดไปเลย กับภาวะข้อเสื่อมเรื้อรังที่เป็นอยู่ เพราะเราคิดให้หมดแล้ว เพื่อกระดูกและข้อที่แข็งแรงของคนไทย จากตำราอายุรเวทอินเดียที่มีประวัติการใช้น้ำมันงาดำมากกว่า หนึ่งพัน ปี เพื่อใช้รักษาภาวะข้อเสื่อม เราจึงพัฒนาต่อยอดความรู้ เกิดเป็นสูตรน้ำมันสกัดเย็นเข้มข้น ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของภาวะข้อเสื่อม
โอ้ว้าวมากครับ หายเร็ว อาการดีขึ้นตามลำดับนะครับ ตอนนี้ทานมา สอง เดือนแล้ว อาการปวดบวมแรงเสียงก๊อบแก๊บเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ เม็ดเล็ก ๆ เม็ดเดียวกินได้ทุกวันวันละเม็ดครับ สะดวกมาก พกพาง่ายครับ เมื่อก่อนเนี่ยต้องมานั่งชงใช่ไหมพกไปเป็นกระปุก เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลยครับ สะดวกรวดเร็วครับ
อุ้ยรู้สึกว่าเออมันน่าจะเหมาะกับเรา เพราะอย่างน้อยอย่างคอลลาเจนเนี่ยคือเราเนี่ยไม่สามารถกินคอลลาเจนได้ทุกวัน พอวันไหนที่เรากินเจ เราก็ต้องหยุดกินหยุดกินคอลลาเจน พอหยุดกินคอลลาเจนปุ๊บเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องน้ำมันงาดำสกัดเนี่ยมันคือเราสามารถกินได้ทุกวัน กินได้ตลอดอยากกินเมื่อไหร่ก็กินไม่ต้องนึกว่าวันนี้กินเจ วันนี้ไม่กิน มันรู้สึกเลยว่ามันเร็วขึ้น เพราะว่าเรายืนได้นานขึ้น ไม่ไม่มีอาการตึงบวม ลูกค้าแซวว่าอ้าผู้หญิงยืนหนึ่งไม่นั่งแล้วเหรอคะ ดีใจค่ะ